คือร้องเป็นร้องแบบมีลูกเอื้อนอะไรแล้วแต่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ
คุณแม่ก็เพลงใช่ไหมคะ
ที่ คุณสามารถ
หนูได้ฟังทุกวันทุกวันก็ซึมซับ
ค้นหา skin แบบคนดังได้นะครับแต่เป็นในแท็บเล็ตค้นหาในแบบในคอมก็ได้ครับ
ก็ร้องเป็น ถ้าสมมติว่าพอรอบไปก็ตั้งใจแล้วค่ะว่า
นะครับ คุณต้องมี skin สตีฟอะไรเนี่ยครับเนี่ยครับคนนี้นะครับ
ความฝันในการเป็นนักร้องนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งคือรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ครับ
ก็อยากจะคือตั้งใจจะร้องเพลงต้นฉบับเอาจริงเอาจังแล้วก็ขอ
ก็ โหลดฟรีจาก
กำลังใจจาก
Play Store นะครับ
ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะพ่อคุณพ่อคุณแม่
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนโหลด
ญาติพี่น้องนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะให้
Block Launcher Pro ฟรีเอาไหมครับ
ผ่านอุปสรรคให้ ไปถึงฝันให้ได้นะคะ
อันนี้ผมก็จะมาสอนนี้ก่อน
เพลงรักเพลงคิดถึงค่ะ
เข้าไปที่นี่นะครับ นี่ครับมันเป็นอย่างนี้มาใช่ไหมครับ
ฝาก
อันนี้คือ skin แบบธรรมดาครับแต่เพื่อน ผมจะเอา
ทาแป้ง
ฟิลคุงเขียนไงฟิล
รอว่าเป็น
เออนี่ครับ อย่างนี้ครับฟิลที่คุงรู้จักไหมครับพี่เขารีวิวมานะครับ
รู้ไหม
ก็ search เข้าไปเลยครับ แล้วก็รอสักแป๊บ
อย่าลืม
นี่ครับมาแล้วครับ นี่ยิ้มปุ๊บนี่จะเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มียิ้มก็เป็นอย่างนี้ ถ้าแบบมียิ้มก็จะมีผมมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ยิ้มก็จะเป็นอย่างนี้
ว่ามี
นี่ครับกดตรงนี้นะครับ
แล้ว
เอาอย่างนี้ครับ แล้วก็แอป skin นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับกดไป กดไปที่คำว่า Block Launcher นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ เข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ เอ็มใช่แล้วกดตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ แต่ผมจะไม่กดเพราะผมลงไปแล้วเดี๋ยว skin มันจะโหลดค้าง ผมจะกดลบยก ยกเลิกแทนแล้วกันเล่นไก่ติดลูกกระเดือก อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ Minecraft Form พี อี นี่ก็ให้ใส่ skin ยังไงวะ เออ ลองดู ลองดู โอ้ย อ๋อ ต้องมี ไอ ดี นะครับ ถึงจะโหลดได้
มาถึงพี่ ไม่
อ๋อ อันนี้เป็นลายนี่
ลากี ครั้งเรานี้ควรข้ามคำ
ลายสโตร์
จงเชื่อ
อ๋อ อันนี้ผมก็ เคยใช้ไปแล้ว ซื้อเพชรคุกกี้รันไปนะครับ
ฝากใจไปอยู่
รอยเพชร
หมอน
นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนเหมือนกันก็คงนานอยู่ครับ
แทน
ก็เอา
เหนื่อยไหมคะ
นิดนึงค่ะ
อ่ารู้สึกท้ายๆนี่แรงแผ่วแล้วนะหมดแล้วแต่ว่าเป็นคนที่เสียงดีนะคะร้องเป็นร้องเก่งด้วย
ล็อกอินก่อนแล้วกัน
มีลูกละเอียดที่แบบว่าลูกคงลูกคอลูกเอื้อนเก็บได้หมดนะคะ
เนี่ยอย่าง เอ้ยอันนี้ยังไม่ค่ะยังไม่สอน
ปัญหาก็คือแค่แรงแค่นั้นเอง นะคะ
นี่นะครับ
ครูสลา
เห็นด้วยครับ
เออคุณไอพอดไปอย่างที่ผมเปลี่ยน
รอนานไปหน่อย
skin แล้วกัน
เก็บได้หมดเลยนะครับที่ต้องเพิ่มเติมคือเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะครับร้องเพราะด้วยร้องเป็น
เป็น คนอื่นแล้วกัน โอเค
ก็ เก็บคำแต่ละคำให้
D E R เอ้ย ลองพิมพ์มั่วๆดู
ให้มันกระชับ ก็ก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ
เป็นไงวะ
อย่างเช่นคำว่าคำความอะไรอย่างเงี้ยคือมันยาวมันยืดความชั่วความ
เอ้ย ใครวะ ไม่รู้แล้วเนี่ย
สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับชื่นชมครับ
D E อะ
ครับ
โทษค่ะ
เสียงเหมือนคุณ
ไม่มีถ้าเป็น
หญิงดวงจันทร์สุวรรณีอ่ะ
ไอ้อย่างนี้แปลว่าไม่มีนะครับ
มีบางลูกคล้ายๆดวงจันทร์สุวรรณี
P
ก็มีความน่ารักก็
พิษพิษพีท
ก็เพราะครับ นะฮะแต่ก็อย่างที่สองท่านบอกอ่ะมันยังมี
เอ้ย ตัวไอ้เนี่ย
ไอ้คำสั้นคำยาวไอ้คำที่มันน่าจะสั้นมันก็ยาว
กวนตีน
แต่ว่าก็เพราะนะฮะตัดสินเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัวหาอะไรวะ
พร้อมกันเลยนะ
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
T I N I N E
สามผ่านเลยดีใจมากเลย
เฮ้ย มีด้วย
ดีใจมากเลย
N I N E B E แล้วก็มาค้นหา skin มั่วกัน P O P off pop อุ้ย นี่ คิปเปอร์เขียนไงวะ C I คิปคอ คอคีคิปเปอร์ P
แล้วย่ามใดร้องเพลง
B
กล่อมเมียนอนนะครับ
เปอร์เปอร์ คิปเปอร์เขียนแบบตรงๆเลย อ้าวเป็นซอมบี้หาย คออีคอคออีบอกคลิปคลิป คลิปตัว
ตอนที่เขาร้องเพลงกล่อม
คลิป คออีบอกคลิป
พี่รับหรือว่าพี่แบบว่าไม่อยากฟัง
นี่
ไม่ได้รับจริง
มันก็
ทำไมต้องผงซักฟอกเอเซนส์สูตรละลายน้ำง่าย
C I
ละลายง่ายก็ซักง่ายขยี้นิดเดียวคราบออก
D E R
สะอาดหอมหอมใยผ้า
เอ้ย ผมจะไม่เอา skin พี่ทุกคนกว่าเดี๋ยวหาว่าเอาของเขา
ฉันเรียนรู้ว่า
D E skin ใครวะ
ค่าของ มันอยู่ที่การทำให้คนที่ได้ดูได้สัมผัส
เฮ้ย
รู้สึกร่วมไปกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า
แล้ว skin
ด้วยเรื่องราวที่ถ่ายทอดถึงกัน
P O P ดีสุด
กับคนที่เราคุ้นเคย หรือกับคนที่เราไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ
มากกว่าภาพถ่ายคือความรู้สึกที่ส่งถึงกันได้ Canon Pixma
ลูกรักแฮปปี้ทุกทีที่อาบน้ำ ครีมอาบน้ำแคร์ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้หรือระคายเคืองทำความสะอาดอย่างอ่อนโยนเหมาะกับผิวบอบบางของลูกน้อยและของฉัน
นะครับเราเปิดแอป skin ตามที่ผมบอกเลยบอกเเชอร์แล้วก็นี้ แล้วก็ไอพอด
แคร์อ่อนโยนเพื่อความสุขที่มากขึ้นของลูกน้อย
ผม คลิปหน้าผมจะมาสอนโหลดนี่ฟรีนะครับ กี่นาทีเนี่ยโอ้ยหกนาทีแล้วเข้ารอเชื่อเลยครับ ผมจะรีบแล้วนะครับตอนนี้
แมนซัมมีคอลลาเจนซีและวิตามินซีก่อน
นี่อย่างนี้นะครับ
สอง
มดกับมือ
ล่าสุด
นี่ครับ
เดอะพิซซ่า
ได้แล้ว
พิซซ่าหมูอบบาร์บีคิว หมูนุ่ม หอมบาร์บีคิว รสชาติใหม่ พิซซ่าหมูอบบาร์บีคิวอร่อยเซอร์ไพรส์กว่า
นี่ นี่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม หรือ Subscribe กันด้วยนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ให้ความรู้สึกดีๆเกรดทา
ถ้าเป็นภาษาไทยให้กดคำว่าติดตาม
น้ำหอมที่ออกแบบพิเศษเพื่อรถของคุณความหอมเหนือสัมผัสใดในโลกคือแรงบันดาลใจของเรา
แล้วกดเป็นภาษาอังกฤษให้กด Subscribe อย่าลืมซิบลีกหรือ
เคล
กดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ